เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำการนะคะ ยิงเลเซอร์ขนจักแร้ด้วยเครื่องเลเซอร์นะคะ Peony IPL รุ่นยอดนิยมนะคะ เริ่มต้นเลยก็คือปรับโหมดพลังงาน อันนี้คือส่วนตัวจะใช้ระดับพลังงานที่ ห้า นะคะ และปรับเป็นโหมด auto เพราะว่าขณะยิงเนี่ยจะได้สบายสะดวกนะคะ การยิงนะไม่ค่อยมีคนแบบว่ามาบอกเคล็ดลับนะคะ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ยิงไปเลยนะคะ โดยที่เราจะค่อยๆขยับเลื่อนนะคะ จากบริเวณที่เรายิงแล้วเลื่อนขึ้นไปประมาณเอ่อเหมือนให้แบบช่วงรอยต่ออาจจะเป็นประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลนะคะ แล้วก็ค่อยๆยิงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบบริเวณนะคะ ที่เราต้องการกำจัดขน ยิงจากล่างขึ้นบนแล้วก็บนลงมาข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะเป็นการแน่ใจว่าฉันยิงครบทุกจุดทุกรูขุมขนอ่าโหมดการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้คือบนลงล่างล่างขึ้นบนแล้วก็มีเก็บด้านขอบขอบเล็กๆนะคะ มีขนตรงไหนเก็บตรงนั้นเลย นี่ อ่ะ ครบหนึ่งรอบนะคะ จากนั้นแนะนำว่าถ้าเป็นเลเซอร์ขนจักแร้นะ ให้ทำสัก สองถึงสาม ครั้งนะคะ เนี่ย แล้วก็วนใหม่ การที่เราวนใหม่นะคะ โดยที่เราไม่ย้ำบริเวณเดิมอ่ะ ข้อดีก็คือมันไม่เจ็บ ไม่ดีด แล้วก็ไม่ลดโอกาสนะคะ ในการที่จะมีการแบบว่า burn ได้ เพราะบางคนผิวแบบ sensitive มาก อันเนี้ยก็วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ ใช้เวลาทำแบบแป๊บเดียวอะวนครบทุกจุด นอกจากจะได้เรื่องขนแล้ว หนังไก่ขนคุดก็จะไม่มี เพราะเราไม่ต้องถอน สองรอบเสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าแบบขนคนไหนหนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามรอบได้กรุบกรุบหรือรอบสามเราอาจจะไม่ต้องวนแบบครบรอบแรกอาจจะจี้เฉพาะจุดที่เราต้องการเน้นเป็นพิเศษ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ